ตื่นเช้ามาวันนี้หิมะตกหนักทั้งคืนเลยค่ะ ได้ยินเสียงรถเกรดถนนตลอดทั้งคืน ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักที่วิ่งตรงจากสต็อกโฮล์มเมืองหลวงสวีเดนไป ออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ คนที่มีหน้าที่เคลียร์พื้นที่ถนน ไม่ให้หิมะปิดถนนจนรถวิ่งไม่ได้ เขาก็จะทำงานตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ก็จะใช้รถเกรดที่เห็นอยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นรถเกรดเส้นทางเล็กหรือเกรดถนนคนเดินนะคะทุกคน ก็จะเกรดแบบ ทางตามถนนเส้นเล็กๆ ส่วนรถคันแรกเป็นรถคันใหญ่ก็จะเกรดบนถนนเส้นใหญ่ ในขณะที่เกรดถนนก็จะมีเครื่องพ่นเกลือ ซึ่งจะทำให้ หิมะไม่ละลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ในวันที่หิมะตกนั่นก็คืออุณหภูมิ 0 องศา ถ้ารถวิ่งบนถนน ถนนมีความร้อน หิมะจะละลายแล้วกลายเป็นลานน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นการโรยเกลือและกรวดจะช่วยทำให้ หิมะไม่เกาะกันเป็นลานน้ำแข็ง ทำให้รถวิ่งได้นั่นเองค่ะ ตอนนี้รถคันเล็กก็จะเกรดตามทางถนนคนเดินนะคะ เราก็นั่งดูเพลินๆตอนเช้า วันนี้ออกไปไหนไม่ได้แน่ๆค่ะ บรรยากาศข้างนอกตอนนี้คือ 7 โมงเช้านะคะ มุมนี้เป็นมุมจาก หน้าต่างที่อพาร์ตเมนต์ค่ะ ส่วนวันนี้นั้นช่างมาต่อเติมอพาร์ตเมนต์นะคะ วันออกไปไหนไม่ได้แน่ๆในวันหยุด1วัน พาทุกคนเที่ยวชมเมืองเล็กๆ ชนบทสวีเดน เมืองที่อยู่อาศัย พาไปร้านค้าทุกร้านที่อยู่ในเมืองนี้เลยค่ะ โปรดติดตามรับชมนะคะ
ยามที่ความมืดโลกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน วันหยุดวันนี้หิมะตกหนักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะวันกำลังจะ พาทุกคน ไปซื้อของค่ะ ที่นี่นะคะที่อพาร์ตเมนต์ที่วันอยู่ เป็นชนบทเล็กๆในประเทศสวีเดนค่ะ เล็กมากๆเลยเรียกว่าเป็นบ้านนอก เรียกว่าเป็นเมืองทางผ่านที่ไม่มีอะไรน่าสนใจมาก ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ที่ขึ้นชื่อนะคะ ก็เป็นเมืองที่อยู่อาศัยปกติธรรมดาธรรมดาค่ะ แล้วก็เป็นเมืองเล็กๆที่เราสามารถเดินไปห้างนะคะ ได้ในระยะเวลาที่ใช้เวลา 5 นาทีก็ถึงแล้ว และก็วันนี้เป็นวันหยุดของวันนะคะ ในช่วงหน้าหนาวจริงๆแล้วถ้าไม่มีกิจกรรมอะไรใดๆเลย วันจะนอนทั้งวันทั้งคืนเลยจ้ะ <laughs> อากาศมันน่านอนแล้วมันก็ไม่มีพลังงานค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะก็เนื่องมาจากครัวพังที่ถึงเวลาที่ช่างเขาจะมาต่อเติมแล้วก็ใส่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ ก็มีช่างอยู่ที่บ้านเต็มไปหมดเลย และที่สำคัญนะคะ เราไม่มีครัวทำกับข้าว ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วคือหิวมากๆเลยค่ะ วันก็เลยจะออกไปซื้อขนมปัง มาทำ ภาษาสวีเดนเราเรียกว่า smörgås หรือแซนด์วิชนะคะ หรือขนมปัง หน้าแฮมชีสอะค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ที่นี่จะมีร้านขนมปัง ร้านเบเกอรี่ที่ทำขนมปังสดใหม่ทุกวัน หอมอร่อย กินแบบร้อนๆจะอร่อยมาก แต่ที่สำคัญนะคะที่สวีเดน ราคาแอลกอฮอล์เครื่องดื่มต่างๆ จะราคาถูกกว่านอร์เวย์ถึงครึ่งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ที่ทำงานของวันนะคะ มีการจับฉลากของขวัญวันคริสต์มาสแบบแลกเปลี่ยนของขวัญกันนะคะ แล้วก็ของที่ทุกคนอยากได้นะทุกคนก็คือพวก ไวน์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากประเทศสวีเดนค่ะ เพราะว่าที่นอร์เวย์มันแพงมาก วันนี้วันก็เลยจะไปซื้อของไปทำของขวัญจับกับที่ทำงานนะคะ ก็มีเพื่อน2คนฝากซื้อ วันก็จะไปซื้อไวน์3กล่องค่ะ ไปด้วยกันค่ะทุกคน ก็ชมบรรยากาศไปด้วยกัน ในวันที่หิมะตกหนักมากๆ วันนี้เรียกว่าตกหนักมากๆ สลับกับ บ้านสีสันต่างๆของ โอ้ย ลื่นเลยทุกคนเอ้ย โอ้ย มัวแต่เดินถ่ายคลิปนะคะทุกคน ก็สไลด์เลยสิคะ ตรงถนนเลย โอ้ยทุกคนเดี๋ยวต้องตั้งสติในการเดินนะคะ เรา <laughs> รองเท้ามัน ถ้าหิมะตกแบบนี้จะน่ากลัวมากเลยค่ะ ด้านล่างของหิมะมันจะเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็คือเป็นร้านน้ำแข็งสไลด์ดีๆนี่เองค่ะ โอ้ยแต่ก็อยากทำคลิป วันไม่ได้เจ็บปวดอะไรนะคะทุกคน โอ้ยสไลด์แบบนี้บ่อยมาก คือถ้าหิมะหนาแบบนี้ เราต้องเดินจิกเท้าค่ะ เมื่อกี้คือเดินแบบเดินสบายใจนะ ลืมค่ะ ลืมเดินจิกเท้านะคะ ก็สไลด์ไปเลยทุกคน ภาพเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ค่ะ อีตรงเอ้ยเมื่อกี้คือสไลด์ตามถนนไปเลยนะคะ วันกำลังจะเดินไปร้านไวน์ก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ โอ้ย คนก็ไถลรถก็ไถลนะคะ ถ้าหิมะตกหนักแบบนี้ กับเมืองเล็กๆมุมนี้ชอบมากชอบมากๆเลยค่ะ เมื่อวานวันมาซื้อไวน์แล้วครั้งหนึ่งนะคะ เขาไม่ขายให้จ้าเขาขอดูบัตรประชาชนแล้วก็ลืมเอาบัตรประชาชนมาค่ะ วันนี้ก็เลยต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าฉันไม่เชื่อว่าเธออายุ 47 แล้ว เขาจะไม่ขายแอลกอฮอล์ให้กับคนอายุต่ำกว่า 18 ที่นี่คือร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ไม่ได้มีขายทุกร้านไม่ได้ซื้อกันง่ายๆนะคะทุกคน เอาเปิดกี่โมงอะโอเค เปิด 10 โมงค่ะ ตอนนี้ 9 โมงนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อขนมปังก่อน เราได้เห็นภาพการตั้งต้นคริสต์มาสกลางเมืองนี้เลยค่ะทุกคน เขาตัดต้นคริสต์มาสสดๆนะคะ ต้นสนสดๆมาตั้งกลางลานตรงนี้สำหรับทำกิจกรรมวันคริสต์มาสของเมืองโอเรียงเขต Värmland สวีเดนค่ะ ผลไม้ที่ชอบมากค่ะ ลูกพลับ 3 ลูก 15 โอ้ย ถูกใจถูกใจ รอให้ราคาถูกๆมาตั้งนานแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้คือลูกละ 10 โครนทุกคน อย่างแพง วันนี้เรียกว่าเป็นราคาที่รอคอยนะคะ นี่ ใครชอบบ้าง วันแวะมาซื้อผักไปทำขนมปัง ทำแซนด์วิชนะคะ ไม่เชิงแซนด์วิชอะเป็นขนมปัง <laughs> เรียกว่าอะไรดี ขนมปังสไตล์สวีเดนค่ะ กินกับกาแฟนะคะ ก็ได้ผักสลัดกับปาปริก้าค่ะ ด้วยความที่เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ร้านไวน์กับร้านขนมปังก็หากันได้ง่ายค่ะ เดินแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วเนี่ยค่ะ สีสันความงามของช่วงฤดูหนาวนะคะ เราจะไม่เห็นสีสันของต้นไม้ใบไม้ แต่ว่าสีของตึกและอาคารมันจะตัดกับสีของหิมะ สีขาวสวยมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็เดินไปที่ร้านขายขนมปังกันค่ะทุกคน เราจะเห็นผู้คนเดินมุ่งหน้าไปที่ร้านกาแฟที่เรากำลังจะไปนะทุกคน มันเรียกว่า popular เลยเขาเหมือนกับมาทานอาหารเช้าที่นี่แล้วก็มีกาแฟ อาหารเช้าของคนสวีเดนนะคะ ก็คือขนมปังที่มันมีหน้าไข่หน้าลูกชิ้นเนื้อของเขาค่ะ เดี๋ยวถ้าสะดวกวันจะถ่ายคลิปให้ชมนะคะว่าขนมปังที่เขามาทานเป็นอาหารเช้ากันเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ถ้าไม่สะดวกก็รอดูอีกทีนึงค่ะ เพราะว่าเห็นว่าคนเดินเข้าไปที่ร้านกาแฟเยอะมากเลยค่ะ การดื่มกาแฟแบบนี้นะคะ คนสวีเดนเรียกว่าเป็นประเพณี fika คือดื่มกาแฟทานขนมปังเป็นอาหารแล้วก็นั่งคุยกันค่ะ เราจะเห็นว่าผู้คนก็จะเยอะหน่อยในร้านขนมปังนะคะทุกคนไปกันค่ะ ถ่ายได้ถ่ายได้เนี่ยนะคะ ขนมปังแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีหน้าแฮมขนมปังเบคอนนะคะ หน้ากุ้งค่ะ ร้านนี้มีเค้กน่ากินมากทุกคน Ja, ta kaka om that too. En, ja. En orange och en, ja, Holland. <laughs> Ja. ไปกันต่อค่ะทุกคน โอ้ยหิมะยิ่งตกนะ ขึ้นไปอีกค่ะ เราไปร้านไวน์ต่อนะคะ ก็เรียกว่าเราอยู่เมืองเล็กๆ ทุกอย่างก็จะสะดวกสบายอยู่ใกล้ไปหมดค่ะ แค่เดินมาก็ได้แล้วนะคะ ที่นี่ไม่จำเป็นจะต้องใช้รถเลยค่ะทุกคน ส่วนรถเมล์ก็จะมีออกเป็นเวลาค่ะ รถเมล์ก็จะมีน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้ารถไปจากสวีเดนไปนอร์เวย์ยิ่งน้อยลงไปใหญ่เลยค่ะ วันของวันเองนะคะ จะเลือกซื้อเป็นไวน์ขาวค่ะ แล้วก็ของเพื่อนจะเลือกเป็นไวน์แดงให้ค่ะทุกคน ที่สวีเดนเขาจะมีโซนขายไวน์นะคะ ที่ในเมืองหนึ่งจะมีแค่เมืองเดียวค่ะ นี่ไวน์แดงนะคะ อันนี้ก็ น่ากินค่ะ นี่ ก็จะเป็นของขวัญของพวกเรา3คนค่ะ ไปจับฉลากกันจ้า มาแล้วก็พาเดินชมนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปจ่ายเงินค่ะ ของขวัญที่เราจะไปร่วมสนุกกันราคาไม่เกิน 200 ค่ะ ก็จะได้เป็นไวน์ 1 ลิตรหรือ 2 ลิตรนะคะ ทุกคนประมาณนั้นค่ะ ถ้าไวน์ดีๆหน่อยก็จะราคาอยู่ที่ 300-500 โครนขึ้นไปสำหรับ 1 ลิตรหรือ 2 ลิตรนะคะ ก็จะมี หลากหลายเยอะมากทุกคน เป็นที่ปรารถนาของคนนอร์เวย์เลยนะคะ ข้ามมาซื้อเครื่องดื่มที่สวีเดนค่ะ ก็จะเป็นไวน์เกือบทุกยี่ห้อในโลกนี้นะคะ รวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ ใหญ่มาก เยอะมากทุกคน แวะซื้อลูกอมด้วยค่ะ ก็จะมีร้านลูกอมขนาดใหญ่ อยู่ในเมืองนี่ด้วย ในเมืองที่นี่ด้วยนะคะ เดินกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน <laughs> หิมะปลิวเข้าจมูกค่ะ เวลาเดินก็ยากๆหน่อยทุกคน มันเหมือนเราเดินต้านลมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ ล้มไปแล้วหนึ่งนะคะ ก็ จิก เวลาเดินก็จะจิกขาเดินค่ะ จะได้เกาะไว้ที่พื้นได้นะคะ
ดับความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร ตอนที่ความมืดตก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต คือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ทำขนมปังที่ทานกับอาหารตอนเช้า ภาษาสวีเดนเรียกว่า smörgås นะคะ ก็เป็นขนมปังแฮมชีส ก็ใส่เติมผักลงไปด้วยค่ะ วันนี้มีช่างมาทำครัวให้ 3 คนนะคะ กับสามีอีก 1 เป็น 4 กับวันอีก 1 เป็น 5 ครัวเรายังใช้ปรุงอาหารไม่ได้ ยังไม่มีเตาไฟฟ้านะคะ ก็เรียกว่าเลี้ยงแขกด้วยอาหารแบบฝรั่งเลย ฝรั่ง 100% เลยนะคะวันนี้กินแค่นี้ค่ะ แล้วก็ต้มกาแฟนะคะ เป็นอาหารมื้อก่อนเที่ยง ก่อนมื้อเที่ยงค่ะ ก็ดูวิธีการทำขนมปังของวันไปนะคะทุกคน สำหรับวันนี้วันต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากเลยค่ะ พาชมเมืองเล็กๆชนบท ที่อยู่นะคะ มีร้านค้าอะไรบ้าง แทบจะเห็นทุกร้านในวันนี้กับบรรยากาศหิมะตกสวยๆ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก ยำเย็นสุริ ยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้ลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้